ครับมาดูหลังเกมไทยลีกนะครับคู่ระหว่างราชนาวีเจอกับชัยนาทฮอร์นบิลนะครับเกมนี้มีดราม่าหลังเกมด้วยนะครับ
ใช่ครับคู่นี้เสมอกันแบบสนุกนะครับสองประตูต่อสองโดยเป็นทางด้านของราชนาวีนะครับที่ทำผลงานในฟอร์มการเล่นเนี่ยได้ดีกว่านะครับถึงแม้ว่าช่วงต้นเกมทั้งสองทีมจะเหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนนะครับเพราะว่ามีปัญหากระทบกระทั่งกันโดนใบแดงไล่ออกไปฝั่งละคนแต่ก็เป็นราชนาวีที่รูปเกมดีกว่าไม่ได้ประตูขึ้นหนีห่างไปก่อนถึงสองประตูต่อศูนย์แต่ในช่วงท้ายเกมเนี่ยชัยนาทเร่งเครื่องแล้วก็มาได้
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ อืม
สองประตูตีเสมอจากจุดโทษแล้วก็จังหวะการทำเกมในลูกที่สองนะครับเสมอสองประตูต่อสองแต่ก่อนหมดเวลาเนี่ย
ครับ
ราชนาวีเนี่ยมีผู้เล่นถูก สกัดในเขตโทษซึ่งถ้าเกิดใครดูการถ่ายทอดสดเนี่ย
ครับ
แล้วก็ดูภาพช้าต้องบอกว่าน่าจะเป็นจุดโทษอย่างยิ่ง
ค่อนข้างจะชัดเจน
ใช่แต่ผู้ตัดสินเนี่ยธิติชัยนวลจันทร์กลับไม่ให้เป็นจุดโทษนะครับทำให้จบเกมเสมอกันไปสองประตูต่อสองทำให้มีประเด็นหลังเกมเพราะว่าทางราชนาวีก็ไม่พอใจกับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมนี้เหมือนกันเพราะว่ามันสมควรจะเป็นจุดโทษของเขาจริงๆนะครับแล้วก็ทำให้มีข่าวว่าราชนาวีเตรียมจะแถลงข่าวในเร็วๆนี้เหมือนกันกับโอกาสที่จะยุบทีม
ครับ อืม ใช่ครับ ครับผม อืม ครับผม
นะครับเพราะว่าทางบอร์ดบริหารเบื่อหน่ายกับปัญหาผู้ตัดสิน
อืม
ที่ไม่ทันเกมแล้วก็มีผลกระทบต่อทีมราชนาวีโดยตรงนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยราชนาวีเจอกับชัยนาทเนี่ยมันเป็นเหมือนกับการดิ้นรนในการตกชั้นด้วยกันทั้งคู่นะครับถ้าหากราชนาวีเก็บสามแต้มได้เนี่ยมันจะทำให้ราชนาวีเนี่ยกลับมามีลุ้นแบบเต็มตัวเลยทีเดียว
ครับ อืม ใช่ครับ
นะครับแต่พอราชนาวีได้เพียงแค่แต้มเดียวเกมนี้เนี่ยโอกาสอยู่รอดมันก็ยังคงเหนื่อยมากขึ้นเหมือนเดิม
ครับผม
ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับในวันจันทร์นี้เนี่ยราชนาวีจะว่าอย่างไรบ้างกับปัญหาที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับ
ครับ